นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต ฉะนั้นวันนี้ออกพรรษาเนี่ย วันออกพรรษามีความสำคัญอย่างไร กับเราชาวพุทธทั้งหลาย วันสำคัญออกพรรษานั้น เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้ ประการแรกก็คือหนึ่งก็คือ ให้พระสงฆ์ทั้งหลาย ได้ปวารณาซึ่งกันและกัน ให้พระสงฆ์ทั้งหลายนี้ปวารณากัน สำคัญอันที่สองก็คือวัน ที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จจากชั้นดาวดึงส์ สองวาระสองโอกาสนี้นะเป็นวันสำคัญในวันออกพรรษา ประการแรกก็คือ การภาวนาออกพรรษานั้น เนื่องจากว่าการออกพรรษาในวัน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะของทุกๆปี เดือน 11 ก็คือเดือนทางใต้ ถ้าเดือนเหนือเนี่ยเป็นเดือนยี่เดือนเกียงนะเดือนเกียง ฉะนั้นเดือน 11 นี้เป็นวันออกพรรษา พระสงฆ์ ก็จะต้อง ปวารณากันที่อุโบสถ หรือที่ ทำภาวนา อย่างวันนี้พระสงฆ์ก็จะไป ลง อุโบสถ แต่ไม่สวดปาฏิโมกข์ แต่ก็จะ สวดภาวนาแล้วก็ให้พระสงฆ์ภาวนากัน การภาวนานั้นมีความหมายว่าให้พระสงฆ์นั้นได้ตักเตือนกัน ได้บอกกล่าวกัน ได้ให้สติซึ่งกันและกัน เพราะว่าพระสงฆ์นั้นมาจากหลายตระกูล มาจากหลายเผ่าพันธุ์ มาจากหลายที่หลายทาง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงมีญาณหยั่งรู้ว่าพระสงฆ์ทั้งหลาย ที่มีมา จากทิศทั้งสี่นะ มาจากหลากหลายตระกูล เกรงว่าจะมีอุปสรรคปัญหาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ในช่วงเข้าพรรษานั้น ทั้ง3 เดือน ซึ่งถูกขังไว้ อาตมาว่าถูกขังกันแล้วกัน ถูกขังไว้ถูกกักกัน อยู่เป็นที่ทาง3 เดือน ไม่ให้ออกไปไหนอย่างไร อารมณ์มันก็ติด อารมณ์มันค้าง เมื่ออารมณ์ค้างนี่ก็ใครว่าก็ไม่ถูก องค์นั้นว่าหน่อยก็องค์นี้ว่าหน่อยก็ไม่ถูกหูละ ไม่พออกไม่พอใจ ทำให้เกิดการเดือดร้อน การทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ทะเลาะกัน ว่ากัน ตลอด วัดของเรานี้มีพระสงฆ์จำนวนมาก สามเณรก็จำนวนมาก แม่ขาวแม่ชี ก็มีจำนวนเยอะ เราก็ไม่รู้ว่าพระภิกษุสามเณรแม่ชีทั้งหลายเหล่านี้ มีความคิด มีการกระทำ มีการพูดอย่างไร ซึ่งกันและกัน เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ดังนั้นในการอยู่3 เดือน ก็มีความอัดอั้นตันใจ มีความทุกข์อกทุกข์ใจ มีความกังขาซึ่งกันและกัน ดังนั้นออกพรรษาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงมีอนุญาตให้ภาวนา ฉะนั้นวันนี้เป็นต้นไป หลังจากพระสงฆ์ ทั้งหลายได้ภาวนากันแล้ว ก็จะบอกกล่าวตักเตือนกันได้ โดยเฉพาะพระภิกษุที่มีอายุน้อย ก็สามารถตักเตือนผู้ที่มีอายุมากได้ พระสงฆ์ที่มีอายุมาก พระเฒ่าผู้แก่ บวชก่อน ก็ต้องตักเตือน กับพระภิกษุสามเณร ตักเตือนกันได้ ว่ากล่าวกันได้ เรียกว่าเป็นธรรมาธิปไตย เป็นธรรมาธิปไตยให้อยู่ด้วยกันมีความสมัครสมานสามัคคี ซึ่งกันและกัน นี่คือต้นเหตุสาเหตุของการภาวนา ว่าให้พระสงฆ์นั้นได้มีความตักเตือนว่ากล่าวกันได้ ถามว่าญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ทำเหมือนพระได้ไหม มันก็ได้นะพ่อแม่ ลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย เราก็ไปภาวนากันได้ เราก็ไปให้สัญญากันได้ว่า ถ้าปู่ย่าตายายพ่อแม่ ทำอะไรไม่ถูก ไม่ถูกนี่คือไม่ถูกศีลไม่ถูกธรรม ถ้าขาดศีลขาดธรรมเนี่ย ทำไม่ถูกต้อง ก็ขอให้ลูกให้หลาน ช่วยตักช่วยเตือน ช่วยให้สติ นะช่วยให้สติด้วย เราก็บอกงั้น ลูกหลาน ที่เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยดื้อมากว่าตัวเองดื้อมากภาวนากับปู่ย่าตายายพ่อแม่ ข้าพเจ้าหรือว่าลูกถ้าทำผิดพลาดไป ไม่อยู่ในศีลธรรม ไม่เชื่อฟังอะไรต่างๆก็บอกพ่อบอกแม่ตักเตือน ต่างคนตักเตือนซึ่งกันและกัน สั่งสอนซึ่งกันและกันให้สติซึ่งกันและกันแล้ว สังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่มีความสุข เป็นสังคมที่ไม่วุ่นวาย เป็นสังคมที่ไม่เดือดร้อน ถ้าหากว่าเราไม่ทำภาวนาซึ่งกันไม่เคารพซึ่งกันและกันแล้ว ก็จะสร้างให้สังคมบ้าน สังคมครอบครัว สังคมเมืองสังคมประเทศเกิดความเดือดร้อน ดังนั้นการภาวนาเนี่ยเป็นการให้สังคมนั้นมีความสงบสุข บอกกันได้ อาตมาก็อยู่ในวัด อาจจะมาอาตมาก็อยากจะภาวนากับโยม ว่าโยมถ้าอาตมาเนี่ยเจ้าวาดก็ดีพระสงฆ์ที่อยู่ที่นี่ก็ดีทำไม่ถูกต้อง ทำไม่ถูกต้องคือถูกไม่ถูกต้องตามวินัย ไม่ถูกต้องตามธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วนั้น ขอให้ตักเตือนด้วย ขอให้ว่ากล่าวกันด้วย เมื่ออาตมาเนี่ยกับพระสงฆ์ทั้งหลายได้ฟังแล้ว ก็จะนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไข ให้ดีขึ้น ญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเนี่ยอาตมาเจอที่ไหนถ้าหากว่าไม่ถูกศีลถูกธรรมเนี่ย อาตมาก็จะว่าทันทีเลย แห่ๆนั่นไหม สูบบุหรี่อยู่แห่ๆนั่นยังขับจับขวดเหล้าขวดยาอยู่ แห่ยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ แห่ยังด่าหน้าพ่อล่อหน้า ปู่ย่าตายายอยู่อะไร เหล่านี้เนี่ย ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายทำเราก็ภาวนากันว่ากล่าว ไม่ใช่ว่าโอ้ยสาธุ วัด มีแต่ไหว้พระรับมีแต่มีศีลอยู่วัดไม่มีรสชาติอะไร เดี๋ยวก็มาว่าเดี๋ยวก็มาด่า อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่ด่าไม่ใช่ว่าเป็นการตักเตือนกัน ถ้าตักเตือนถ้าเราฟัง ก็เหมือนไม้ที่มันงอ เราต้องการให้ตรง เราก็ต้องเอาไฟไปล่นมัน หรือเอาไฟไปนาบมันให้มัน อ่อนแล้วก็ดัดให้มันตรง เหมือนการที่เราทั้งหลายได้ช่วยกันที่จะ ช่วยกัน ให้ข้อคิดสติซึ่งกันและกันภาวนาซึ่งกันและกัน เราจะอยู่ด้วยกันได้ บางวัดเนี่ยที่จะมาเป็นคนดูแลวัดต่างๆในเชียงรายเมื่อก่อนอยู่ในเชียงแสน ก็ 60-70 วัด เดี๋ยวนี้มาดูวัดในเชียงรายเนี่ยเป็นพันกว่าวัด ฟังแล้วแต่ละวัดเนี่ย มีแต่ปัญหา วัดไหนที่มีปัญหา เราก็ไป อย่างดูไปถามดู ปรากฏว่าโยม ก็คิดอีกอย่างหนึ่งพระก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ต่างคนก็ต่างแข็งเข้ากันไม่ได้ เหมือนมหินกับลูกหินมันจะเข้ากันได้อย่างไร ต้องเป็นน้ำกับน้ำเข้ากันได้ อยู่ด้วยกันได้เข้ากันได้ไปด้วยกันได้ ไม่ต้องสร้างอุปสรรคสร้างปัญหาใด ผลสุดท้ายมาก็เปลี่ยนเจ้าวาดบ่อย เดี๋ยวก็ปีหนึ่งก็หน้าหนึ่งปีหนึ่งก็หน้าหนึ่งแต่ละคน เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ภาวนาซึ่งกันและกัน ไม่ได้มาพูดจาปราศัยตกลงซึ่งกันและกัน และฉะนั้นการภาวนาเนี่ยการเป็นการทำให้เกิดความสมานสามัคคี เกิดให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รู้จักสูงรู้จักต่ำ รู้จักผู้ใหญ่รู้จัก เด็กรู้จักผู้ใหญ่ รู้จักขาวรู้จักดำเป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องการให้สังคม ชาวพุทธของเรานั้น มีความเป็นไปด้วยดี ประการแรกนั่นคือภาวนาอย่างนี้ ประการที่สองออกพรรษานี่ก็คือ การเสด็จ ของพระพุทธเจ้าทั้งเสด็จกลับและก็เสด็จไป การเสด็จไปนี้คือเสด็จไปเพื่อโปรดพระมารดา ในพรรษาที่7นะในพรรษาที่7ที่พระพุทธเจ้าได้พรรษา7แล้วก็ไปโปรดพระมารดา ซึ่งพระมารดานั้นเป็นธรรมเนียมของ พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์หรือว่าพระผู้ที่มีบารมีมากลูกที่มีบารมีมาก อย่างเจ้าชายสิทธัตถะอย่างเงี้ย เกิดมามีบุญมาก ฉะนั้นจะไม่มี จะไม่มีใครมาต่อท้องที่สองท้องที่สามละ นะ มีท้องเดียว มีคนเดียวหนึ่งเดียว และพระมารดาเนี่ยเป็นธรรมเนียมเลยของพระโพธิสัตว์เมื่อเกิด นะพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยเกิดผู้มีบารมีมากอย่างนี้แล้ว ถึงเวลา7 วันก็ต้องสวรรคต ก็ต้องตาย7 วันก็ต้องตายแล้ว ฉะนั้น7 วันเนี่ย พระนางสิริมหามัญญาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร นะยังไม่เข้าใจเรื่องอะไร ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่ออกบวชแล้วเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า เห็นว่าต้องตอบแทนบุญตอบแทนคุณ ตอบแทนบุญตอบแทนคุณผู้มีพระคุณ ฉะนั้นก็ต้องขึ้นไปเสด็จไปโปรดไปเทศ ที่ชั้นดาวดึงส์ ไปเทศเรื่องอะไรเทศเรื่อง อภิธรรม7คัมภีร์ ไปเทศเรื่องอภิธรรม7คัมภีร์เนี่ยที่ คนที่ตายแล้วนะคนที่ตายทำบุญให้คนตาย เรานิยมสวด อภิธรรม7คัมภีร์ กุศลธรรมากุศลธรรมาอกุศลธรรมา สวดให้กับคนตายฟัง ที่จริงก็เป็นธรรมเนียมว่า ถือว่าพระ นางสิริมหามัญญา หรือแม่ของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ได้ตายแล้วนะให้ขึ้นไปตายแต่ว่าพระพุทธเจ้าได้ขึ้นไปโปรด โดยพิธรรม7คัมภีร์นี้นะจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนี่เป็นต้น อันนี้คือตอนเสด็จไป และทีนี้ตอนเสด็จกลับก็คือออกพรรษาแล้ว พระพุทธเจ้าต้องเสด็จกลับ มาพื้นพิภพนี่พื้นมนุษย์ ก็คือวันนี้ เสด็จมาวันนี้นะเสด็จมาวันขึ้น15ค่ำเดือน11เนี่ย เสด็จมาเวลาไหนเวลา ตอนบ่าย ในเวลาตอนบ่ายเสด็จมาปุ๊บก็มา เข้าสู่ใน ประชุมชนของพระสงฆ์ เพื่อที่จะทำภาวนา ทำภาวนา หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นก็เช่นเดียวกัน พระองค์ได้เสด็จมาในวันนี้ เมื่อเสด็จแล้วก็มี กษัตริย์มีพราหมณ์มีสูตรมีเจ้าบ้านศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีความระลึกนึกถึงพระองค์ตลอดเวลาทั้ง3 เดือน แต่ก็ว่าไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าของเราจะลงมาทางไหน ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนี่เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก เหาะเหินเดินอากาศไปยังชั้นสวรรค์วิมาน ไปสู่นรกต่างๆได้ ก็ขึ้นไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าจะลง มาเมืองมนุษย์เนี่ยมาสู่เมืองมนุษย์นี่เมื่อไหร่อย่างไรที่ไหน เพราะว่าเราจะเสด็จมาในวันขึ้น15 ค่ำ เดือน 11นี้ อย่างที่เมืองสังกัสสานคร ฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้ก็ประกาศบอกชาวบ้านชาวเมืองกษัตริย์ทั้งหลายมาลงมาจะเสด็จลงมา ดังที่เราได้เห็นภาพได้เห็นรูปได้เห็นได้ศึกษาเรียนรู้พระพุทธประวัติต่างๆว่าพระพุทธเจ้านั้นเสด็จลงจากสวรรค์ ฉะนั้นวันนี้ ทั้งมนุษย์และเทวดา ทั้งสัตว์นรกทั้งหลาย ก็สามารถที่จะเห็นกันได้ เจอกันได้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาแล้วทำภาวนาแล้วเนี่ย ตกมาขึ้นแรม10แรม1ค่ำนั้นพรุ่งนี้ ก็จะมีการทำบุญเฉลิมฉลอง ถวายพระพุทธเจ้า เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยท่านทั้งหลายก็มีโอกาสได้มาทำบุญอีกวันหนึ่ง นี่ออกพรรษาแล้วเนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างนี้ แล้วก็ยังมีเสริมท้ายด้วยประเพณีของบ้านเราคือประเพณีไหลเรือไฟ ฉะนั้นพวกนี้ตักบาตรเทโวโรหณะแล้ว เราก็ไปเตรียม เรือไฟ เพื่อจะบูชารอยพุทธบาท พระพุทธเจ้า วันออกพรรษา เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือประเพณีไหลเรือไฟเป็นบุญงานบุญอย่างหนึ่ง งานบุญก็อาจจะแฝงด้วยอย่างอื่นเขาไม่ว่าแต่ถือว่าเป็นงานบุญ เราบูชาดอกไม้ธูปเทียน ก็เป็นบุญแล้ว เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยบ่งบอกถึงการบูชาพระรัตนตรัย เราจะบูชาที่ไหนอย่างไร ก็คือบูชาพระรัตนตรัย บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นในการทำบุญ ในวันออกพรรษานั้น มีหลายหลากอย่างนี้ ฉะนั้นเมื่อออกพรรษาแล้วท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าออกพรรษาลาพระเจ้า ออกพรรษาลาวัด ออกพรรษาไม่มาวัดอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าทำบุญ3 เดือนแล้วพอแล้วหมดตังค์หลายตังค์แล้วนี่ หมดตังค์หลายใบแล้ว แล้ววันนี้ก็เสียแล้ว หลายตังค์หลายบาท นี่ยังตั้งต้นพระป่าอยู่ใช่ไหม <laughs> ต้นพระป่านี่คณะแม่ชีคณะอุบาสิกา เอาพระป่ามาเสนอตรงนี้ เอาพระป่าออกพรรษานี่ ตั้งคือไว้ <laughs> นะใครไม่เหน็บก็ไม่เหน็บตอนนั้นนะมันยังไม่เต็ม ใส่ให้มันเต็มเต็ม <laughs> และฉะนั้นงานบุญตรงนี้บุญนี่เราไม่ใช่ว่าเราจะมาทำได้อย่างเดียวด้วยการให้ทาน บุญนั้นเราทำด้วยการ รักษาศีลก็ได้ โดยเฉพาะศีลห้านี่โยม ศีลห้านี่รักษาให้ดี ถ้ารักษาดีแล้วก็จะทำให้เราได้ดี ถ้าเรารักษาศีลห้าไม่ดี ทำอะไรมันก็ไม่ดี ไม่เจริญ เมื่อมีการรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาบ้าง นั่งสมาธิบ้าง วันละ5 นาที5 นาทีก่อนนอน หรือว่าเวลาไหน เรามีความคิดเวลาไหนมีความทุกข์ เวลาไหนมีความลำบาก เราก็ปฏิบัติตัวอย่างนี้ ให้ทานบ้าง รักษาศีลบ้าง เจริญภาวนาบ้าง สลับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ บางท่านบางคนโอ้ทำไม่ได้สวดมนต์ แต่ละบ้านเนี่ยสวดมนต์ทุกวัน อยากรวยบอกว่าสวดนี่สวดทุกวัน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  สวดจนถูกหวยเหมือนเขาถูกหวยนะ ถ้ายังไม่ถูกสวดไปจนให้มันถูกจนตาย ชาตินี้ไม่ถูกชาติหน้าเกิดมาสวดต่อ สวดมนต์ต่อ ไม่ได้อะไรก็อิติปิโสภควานะโมตัสสะพุทธังธัมมังสังฆังก็ว่าไป ทำไปเถอะ เราทำบ่อยๆมันจะได้ดีเอง ไม่ใช่ว่าโอ้ตื่นมาก็คิดว่าอย่างนั้นเอาเงินมาจากไหน ตื่นมาอย่าเอาทรัพย์มาจากไหน ตื่นมาก็จะเอาน้ำมาจากไหนอะไร มันไม่ได้มาง่ายๆ มันต้องลงไม้ลงมือ มันต้องลงแรง มันต้องลงทุน ลงทุน ถ้าไม่ลงทุนเนี่ยนะไม่ลงทุนสวดมนต์บ้าง ไม่ลงทุนทำบุญบ้าง ไม่ลงทุนรักษาศีลเจริญภาวนา มันจะมาจากไหน อาตมาเองเนี่ยสาธุเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดไม่ได้มีอะไรมากมาย ตื่นเช้ามาก็สวดมนต์ทุกวันทุกวัน สวดมนต์เสร็จแล้วก็หลวงพ่อ สันติโตวิปุโลธัมโม สันติโตวิปุโลธัมโมทุกวัน สร้างอะไรไม่ได้ก็สันติโตวิปุโลธัมโม เดี๋ยวมันก็ทำมามันก็สร้างได้ใช่ไหมเนี่ยสร้างกำแพงนั่นจะเสร็จแล้ว สันติโตวิปุโลธัมโม มีทั้งหมด60ช่อง ซึ่งคุณกิติศักดิ์นุ่มฉ่ำนี่เป็นต้นเป็นประธาน ทำให้เกิดกำแพง เป็นทุนให้ ท่านทั้งหลายก็มาช่วยกัน ทำให้เสร็จ ก็อาศัยบุญนะไม่ใช่ว่าอาศัยเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องบุญ สวดมนต์ทุกวันเนี่ยอดสาตื่นตีสี่ก็ตื่น อดตลับขับตานอน กินก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนที จะนอนเดี๋ยวก็เจ้าวาดละจะนอนก็เคาะประตูละ โอ้อะไรพระลำปะเหลือ หลับก็หลับไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้นะ เราต้องมาลุกขึ้นมาสร้างบารมีตลอด นะต้องทำนู่นทำนี่หน้าที่หลายๆอย่างวัน เยอะมากมาย ดังนั้นก็เพื่อที่จะทำให้ บุญเต็มนั่นเอง ดังนั้นเราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ในการ ทำบุญตลอดพรรษา ที่เราได้ทำกันมานี้ เป็นบุญที่ติดตัวเราไป เราได้อธิษฐานมาเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่กินเหล้าไม่เสพยาเสพติดตลอดพรรษา อธิษฐานไว้วันนี้จะแก้แค้นพรุ่งนี้จะแก้แค้นมัน เพิ่มเติมมันเยอะๆ <laughs> ประมาณนั้น ก็ให้มีสติบ้าง ถ้ามีสติแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรก็จะดี นะฉะนั้นก็ฝากกับเราท่านทั้งหลายว่า ในวันภาวนาออกพรรษา ไม่ว่าพระเณร ไม่ว่าญาติโยมทุกคน ก็ถือว่าเรานั้นเอาพระพุทธศาสนาเป็นต้นเป็นหลัก เราไม่ได้เอาอย่างอื่นเป็นหลักเป็นต้นเป็น ที่พึ่ง เราพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แล้วเราก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญขึ้น อาตมาเชื่อแน่ว่าถ้าบ้านศพคำ ศรัทธา วัดพระธาตุผาเงาเนี่ยทุกคน มีศีลห้าทุกคนเนี่ย รับรองว่าบ้านศพคำนี้ จะมีคนแห่มาดู แห่มาดูไม่พอเนี่ย เราก็จะสร้างรายได้ด้วย คนมาวันละ100 คนเนี่ย เราก็จะเอาเงินเอาทองเอาสิ่งของต่างๆมาไว้ให้เราเยอะมากมาย ถ้าหากว่า <coughs> บ้านเรานั้นมีศีลธรรมดี มีการพัฒนาดีมีชื่อเสียงโด่งดังไป นะ ร่วมกับทางวัด ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากมาย ฉะนั้นใน โอกาสออกพรรษา ในปีพุทธศักราช 2563 นี้ อาตมาภาพก็ขอ ให้สติท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลาย อยากจะมีเงินมีทอง อยากจะมีทรัพย์สมบัติมาก เราก็หมั่นให้ทานบ้าง ทำบุญบ้าง ตลอด เราอยากจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีร่างกายสดสวยสวยงาม นะเหมือนดารา เหมือนนางงามที่มาวันนั้น นะ เราก็หมั่นรักษาศีล รักษาศีลไว้ชาตินี้ก็ไม่งามชาติหน้าก็ต้องงามแน่นอนก็ต้องหล่อแน่นอน รักษาศีลให้ดี อยากจะมีสติปัญญา ที่เฉลียวฉลาด คิดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ถูก เหมือนเศรษฐีในบ้านเราหลายคน คิดอะไรก็ได้เงินได้ทอง มีสติปัญญาทำตลอด ไม่ลำบาก เราก็หมั่นเจริญภาวนา เจริญภาวนาเจริญสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะได้อานิสงส์อย่างนี้ อาจารย์ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้อย่าลืม ในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ในการความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันมีความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะให้รักกันได้ อยู่ร่วมกันทำร่วมกัน ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าวัดโรงเรียน ไม่ว่าหมู่บ้าน เราอยู่ร่วมกัน ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้เป็นไปด้วยดี ฉะนั้นวันนี้ ก็อ้างอิงคุณพระศรีพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นั่นก็คือหลวงพ่อผาเงา พระธาตุผาเงาพระธาตุจอมจันทร์พระธาตุบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ใน เวียงปรึกษา ไม่เพียงปรึกษาในสถานที่นี้ ให้คุ้มครองรักษา คุณโยมท่านทั้งหลาย ที่มีศีลธรรมมันดีงาม ขอให้ท่านรักษาท่านให้มีความสุขมีความเจริญ ด้วยอายุวนะสุขะภระปฏิภาณ ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายได้มาก้ำกลาย นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปว่าท่านมีโชคมีชัยมีความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิต คิดนึกปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนา ในวันออกพรรษามาก็พอสมควรแก่กาลและเวลา ก็ขอสมมติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้